สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ History World ครับ และนี่คือ History World เป็นเวอร์ชันซีรีส์พิเศษนะครับ ซึ่งครั้งหนึ่งไม่เคยคิดจะทำ แต่ตอนนี้อยากทำขึ้นมา เพราะฉะนั้นเมื่ออยากทำก็ลงมือทำครับ นี่คือซีรีส์เกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเอง ที่บอกว่าเป็นคลิปชุดซีรีส์นะครับ เพราะว่าเรื่องราวของพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยนะครับ ถ้าให้ศึกษาทางข้อมูลทางประวัติศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าเรื่องราวของพระองค์เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสลับซับซ้อน และแม้โดยเฉพาะยิ่งตัวพระองค์เองคือตัวสมเออพระองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ หรือว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยเองก็มีความสลับซับซ้อน และเป็นบุคคลที่น่าค้นหา รวมถึงอย่างยิ่งนะครับ ประวัติศาสตร์ใน ในช่วงเวลาของพระเจ้าตากสินหรือแม้กระทั่งพระราชประวัติของพระองค์เองก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ แล้วก็มีข้อสันนิษฐานมากมายเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นคลิปชุดนี้นะครับจึงจำเป็นจะต้องแบ่งซอยเนื้อหาย่อยนะครับ ไปตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นพระชนชีพจนกระทั่งถึงการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กษัตริย์องค์สำคัญและวีรบุรุษของชาติไทยคนสำคัญคนหนึ่ง นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก่อนไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับทางรายการของเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยครับ เอาละครับสำหรับเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสินในตอนนี้นะครับ เป็นตอนที่หนึ่งผมขออนุญาตเริ่มเรื่องที่เรื่องราวของเด็กชายสินแซ่แต้หรือนายสินแซ่แต้นะครับ ลูกจีนอพยพ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองครับ ทีนี้นะฮะในพระราชประวัติช่วงต้นพระชนชีพก่อนที่พระองค์จะกลายเป็นพระยาตาก แล้วก็กลายมาเป็นวีรบุรุษผู้กอบกู้กรุงศรีอยุธยา และสถาปนากรุงธนบุรีในเวลาถัดมานั้น เรื่องราวในช่วงนี้นะครับนักประวัติศาสตร์หลายท่านทั้งไทยและต่างประเทศให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และแน่นอนว่าเรื่องราวของพระองค์ที่รู้กันอย่างค่อนที่รู้กันกว้างรู้กันอย่างกว้างขวางนี้นะครับ เป็นเรื่องราวที่นักประวัติศาสตร์มองว่าเป็นเรื่องของตำนานมากกว่าสมมุติฐานที่วางอยู่บนข้อเท็จจริงและหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ได้ครับ ถ้าพูดไปแล้วนะครับ พระราชประวัติในเวอร์ชันที่เรารู้จักมากที่สุด ถ้าพูดถึงพระเจ้าตากสินและหลับตา กล่าวถึงพระเจ้าตากสินนี่คือเวอร์ชันที่คนไทยรู้จักมากที่สุด และมันเป็นเวอร์ชันที่อยู่ในตำราเรียน เรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชันที่รู้กันแพร่หลายอยู่ในตำราเรียน และเราก็เรียนเรื่องราวนี้มาโดยตลอดนะครับ เวอร์ชันนี้ก็คือเวอร์ชันของหนังสือเล่มหนึ่งครับที่ชื่อว่าอภินิหารบรรพบุรุษครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในงานพระราชทานเพลิงศพหม่อมเจ้าปิยนาถปิยภักดีนาถสุประดิษฐ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หรือหนังสือเล่มนี้ถูกเขียนหลังจากที่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนั้นสวรรคตไปแล้วถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปี หรือเรียกได้ว่า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปีถัดมาของกรุงจากยุคกรุงธนบุรีนั่นเองครับ ที่สำคัญก็คือว่าหนังสือเล่มนี้มีต้นฉบับมาจากฉบับสมุดข่อยนะครับ ซึ่งซึ่งอยู่ในถูกเก็บรักษาอยู่ในหอสมุดแห่งชาตินะครับ โดยมีการค้นพบต้นฉบับนี้นะครับ เมื่อปี สองพันห้า ห้าร้อยสี่สิบห้า ในชื่อของหนังสือปฐมวงศ์ซึ่งมีทั้งหมดเนี่ยสามเล่ม โดยหน้าแรกของสมุดไทยเล่มนี้นะครับได้เขียนไว้ว่าเป็นเรื่องราวกล่าวถึงมูลเหตุอภินิหารท่านผู้เป็นบรรพบุรุษ ต้นฉบับนั้นได้คัดแตะหนังสือหอหลวงนายกุหลาบทูลเกล้าถวายนายกุหลาบว่าคัดแตะสมฉบับสมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรสวัดพระเชตุพน นายกุหลาบที่ว่านี้นะครับก็คือกุหลาบสายกุหลาบตฤษณานนท์หรือว่ากสรกุหลาบซึ่งเป็นปัญญาชนคนสำคัญในยุคสมัยรัชกาลที่ห้านั่นเองครับซึ่งเป็นผู้นำต้นฉบับสมุดไทยนี้เอามามอบไว้ที่หอสมุดวชิรญาณซึ่งต่อมาก็คือหอสมุดแห่งชาติโดยอ้างว่าเป็นฉบับที่คัดลอกมาจากฉบับเดิมของสมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะครับสมเด็จพระสังฆราชซึ่งสถิตอยู่ที่วัดพระเชตุพนซึ่งเกิดข้อสันนิษฐานว่าผู้แต่งนี้ผู้แต่งต้นฉบับดั้งเดิมนั้นก็อาจจะเป็นตัวสมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรสนั่นเองครับแต่ทว่าหลักฐานนี้หนังสือเล่มนี้นะครับไม่ว่าใครจะเป็นคนแต่งไม่ว่าที่มามาจากทางไหนเรื่องราวเล่มนี้กลายเป็นเรื่องราวหลักและกลายเป็นข้อมูลฉบับราชการเรียกได้ว่าถ้าเราเปิดหนังสือเกี่ยวกับประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากนะครับเปิดหนังสือเรื่องราวของพระเจ้าตากสินไม่ว่าจะเป็นในเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตเรื่องราวไหนเรื่องเรื่องจะเดินเรื่องตามหนังสืออภินิหารบรรพบุรุษทั้งหมดนะครับถามว่าแล้วหนังสือเล่มนี้พูดถึงพระเจ้าตากสินอย่างไรบ้างเริ่มจากเรื่องราวของพ่อค้าจีนที่ชื่อว่าไหฮองครับอพยพมาจากจีนในสมัยเข้ามาสู่สยามในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยามาอาศัยอยู่ใกล้ๆบริเวณบ้านของพระเจ้าพระยาจักรีหน้ากำแพงพระนครกรุงศรีอยุธยาแล้วนายจีนไหฮองผู้นี้นะครับได้เข้าประมูลเก็บผลประโยชน์จากการบ่อนจากบ่อนพนันให้แก่ทางราชการซึ่งความจริงแล้วนะครับถ้าใครศึกษามาตำแหน่งนี้เรียกว่าตำแหน่งนายภาษีอากรนะครับเป็นตำแหน่งที่จะให้เอกชนที่มีความสามารถนะครับหรือมีความรอบรู้เนี่ยประมูลทำหน้าที่ก็คือจ่ายเงินให้กับรัฐเพื่อทำหน้าที่ในการเก็บ ภาษีในส่วนต่างๆซึ่งกระบวนการนี้ใช้มาจนถึงสมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะครับแล้วก็เมื่อเก็บภาษีได้แล้วก็จะหักส่วนหนึ่งเป็นรายได้ส่วนตัวและส่วนหนึ่งก็คืนให้กับทางราชการไปนะครับซึ่งดูเหมือนว่านายจีนไหฮองผู้นี้แหละก็จะรับตำแหน่งในการดูแลเกี่ยวกับบ่อนพนันในกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ได้รับบรรดาศักดิ์ครับเป็นขุนพัฒน์นายอากรบ่อนเบี้ย จีนไหฮองผู้นี้เองครับที่ในเวลาต่อมาได้ให้กำเนิดบุตรชายผู้หนึ่งซึ่งมีรูปพรรณสันฐานงดงามต้องตามตำราในปีพศสองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อภินิหารบรรพบุรุษนะครับได้เดินเรื่องราวต่อจากนี้ต่อไปนะครับว่าหลังจากเหตุ เมื่อตอนที่เด็กชายคนนี้เกิดขึ้นนะครับก็ได้เกิดเรื่องมหัศจรรย์ต่างๆมากมายเริ่มตั้งแต่เกิดสายฟ้าฟาดลงมายังหลังคาเรือนขณะที่เกิดการคลอดแต่ว่าเด็กแรกเกิดไม่เป็นอะไรนะครับหรือว่าเรื่องที่รู้สึกว่าทุกคนจะรู้นะแน่นอนก็คือเรื่องที่ว่ามีงูเหลือมเข้าไปขดอยู่ใต้กระด้ง หรือว่าเข้าไปขดรอบตัวทารกนะครับซึ่งนอนอยู่ในกระด้งโดยไม่ทำอันตรายใดๆซึ่งเรื่องนี้เป็นตำนานเป็นอภินิหารนะครับซึ่งแสดงถึงความเป็นผู้มีบุญตามธรรมเนียมไทยแต่ว่าตามธรรมเนียมจีนแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ถือเป็นเรื่องอัปมงคลครับเป็นรางร้ายต่อบิดามารดาจึงต้องกำจัดบุตรเสียตามความเชื่อของคนจีนเจ้าพระยาจักรีทราบเรื่องก็สงสารครับก็เลยรับเด็กคนนี้เข้าไปเป็นบุตรบุญธรรมแล้วก็ตั้งชื่อเด็กคนนี้ว่าสิน สินเติบโตภายใต้การดูแลของเจ้าพระยาจักรีนะครับจนกระทั่งอายุเก้าขวบได้เข้าไปอยู่ในสำนักของพระอาจารย์ทองดีวัดโกสาวาสซึ่งมีอีกชื่อหนึ่งในสมัยโบราณว่าวัดคลัง อภินิหารบรรพบุรุษยังกล่าวต่อไปว่าตอนที่อายุครบสิบสามปีเนี่ยสินตั้งสินเนี่ยได้ตั้งตัวเป็นเจ้ามือบ่อนในพระอารามซึ่งก็คือมีพวกเด็กวัดด้วยกันเนี่ยแหละครับเป็นคนมาเล่นการพนันและปรากฏว่าพระอาจารย์ทองดีเนี่ยจับได้ก็เลยลงโทษสินอย่างหนักกว่าคนอื่นในฐานะหัวโจกด้วยการมัดสินเนี่ยคร่อมไว้กับบันไดท่าน้ำแล้วก็เพื่อจะทำการประจานนะครับตั้งแต่หัวค่ำจนกระทั่งเวลายามเศษก็คือประมาณสามทุ่มนะครับพระอาจารย์ทองดีนะครับก็เกิดมานึกขึ้นได้ครับว่ามัดสินทิ้งไว้ที่ท่าน้ำเกรงว่าจะเกิดอันตรายนะครับเพราะว่าเวลานั้นน้ำขึ้นแล้วก็เลยรีบวิ่งกลับไปที่น้ำปรากฏว่าบันไดท่าน้ำนะครับซึ่งมีความหนักและไม่น่าจะเป็นสิ่งที่เด็กอายุสิบสามจะสามารถยกออกมาได้เนี่ยมันกลับหลุดออกจากท่าน้ำแล้วก็ลอยเหนือน้ำอย่างอัศจรรย์แล้วก็ไม่ได้ลอยหายไปไหนนะครับแต่ลอยอยู่กับที่เฉยๆจากนั้นนะครับเจ้าพระยาจักรีได้นำตัวสิงห์เนี่ยไปถวายเป็นมหาเล็กนะครับ ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก่อนที่จะต้องบวชในอีกสามพรรษาในรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าของสมเด็จพระเจ้าเอกทัตหลังจากศึกออกมาแล้วสิงห์ได้รับตำแหน่งเป็นหลวงยกระบัดเมืองตากแล้วก็ค่อยเปลี่ยนมาเป็นเจ้าเมืองตากเมื่อใกล้เสียกรุงก็ได้รับแต่งตั้งเป็นพระยาวชิรปราการเจ้าเมือง ผู้สำเร็จราชการเมืองกำแพงเพชรทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของการเสียกรุงศรีอยุธยาแล้วก็การกลับมากอบกู้บ้านเมืองของพระยาตากสิน ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานี้นะครับนี่ก็คือภาพจำเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินฉบับข้อมูลราชการไทยหรือฉบับไทยนิยมคือฉบับที่คนไทยรู้มากที่สุดถูกเรียนอยู่ในตำราเรียนทุกฉบับนะ แม้กระทั่งละครอิงประวัติศาสตร์นะครับละครนิยายทั้งหลายก็เดินเรื่องตามหนังสืออภินิหารบรรพบุรุษทั้งสิ้นเลยได้ว่าเราจำท่องจำจนขึ้นใจเลยว่านี่คือประวัติของพระเจ้าตากสินแต่ แต่ทว่าครับในยุคสมัยต่อมามีการค้นคว้าเรื่องราวของพระเจ้าตากสินมากขึ้นแล้วก็มีการค้นพบหลักฐานมากมายครับทำให้เรื่องราวของพระเจ้าตากสินแปรเปลี่ยนไปชนิดที่เรียกว่าเป็นหนังคนละม้วนกันเลยทีเดียวและที่สำคัญก็ดูเหมือนว่ายิ่งค้นคว้าปมปัญหาของพระเจ้าตากสินก็จะมีมากขึ้นนะครับแล้วก็ยิ่งเต็มไปด้วยปัญหาที่ต้องมารอการคลี่คลายและการวินิจฉัยกันตลอดเวลา ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิธิเอียวศรีวงศ์นะครับนักประวัติศาสตร์คนสำคัญของประเทศไทยได้ตั้งข้อสันนิษฐานมาหลายปีแล้วว่าอภินิหารบรรพบุรุษมีข้อมูลที่น่าสงสัยจำนวนมากที่สำคัญก็คือเริ่มตั้งแต่เรื่องการเข้ามาตั้งถิ่นฐานในสยามของพระบิดาของพระเจ้าตากสินจนไปถึงถิ่นกำเนิดแล้วก็ช่วงชีวิตในวัยเยาว์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินซึ่งก็มีประเด็นที่อาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์นะครับได้ตั้งเอาไว้และมีเรื่องที่น่าสนใจพอสมควรนะครับประเด็นแรกเลยเรื่องที่กับรากเหง้าของพระบิดาหรือต้นกำเนิดของพระบิดาพระเจ้าตากสิน ในหนังสือการเมืองไทยสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีของอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์นะครับท่านได้ตรวจสอบหลักฐานแล้วก็เสนอว่าบิดาของสินเนี่ยน่ามาจากน่าจะเดินทางมาจากอำเภอไหเฟิงตามภาษาจีนกลางนะครับถ้าออกเสียงตามสำเนียงแต้จิ๋วก็จะได้เป็นไหหง อำเภอเล็กที่สุดในจังหวัดสัวเถาซึ่งปัจจุบันอยู่ในมณฑลกวางตุ้ง ไหหงพุ่นอ่าไหหงนี่แหละครับที่มันมันได้เพี้ยนกลายเป็นคำว่าไหฮองแล้วก็ถูกเอาไปเป็นชื่อของพระบิดาของพระเจ้าตากในหนังสืออภินิหารบรรพบุรุษ ศาสตราจารย์วิลเลียมจีสกินเนอร์นะครับซึ่งได้เป็นผู้ศึกษาเรื่องการตั้งถิ่นฐานของคนจีนในไทยเนี่ย เคยเสนอว่าสถานที่ที่บิดาของสินจากมานะครับน่าจะเป็นอำเภอเชิงไห่หรืออำเภอเถิงไห่ ซึ่งใน สำเนียงแต้จิ๋วจะออกว่าเถิงไห่นะครับซึ่งก็อยู่ในสัวเถาเหมือนกันโดยที่เถิงไห่เนี่ยนะครับได้มีการสร้างสุสานฉลองพระองค์และพระมาราของพระเจ้าตากสินแห่งกรุงสยามซึ่งก็เป็นไปตามธรรมเนียมจีนนะครับแต่ว่าถ้าตัวเองเนี่ยไม่สามารถเดินทางกลับบ้านเกิดได้ก็ต้องส่งเสื้อผ้าเนี่ยไปฝังศพไว้ที่บ้านเกิดแทนแทนศพจริงๆของตัวเอง ซึ่ง สุสานนี้นะครับหรือฮวงซุยพระเจ้าตากสินเนี่ยนะครับถูกสร้างขึ้นในปี สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด หรือว่าหลังจากที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยสวรรคตไปเพียงสองปีเท่านั้นซึ่งต่อมานะครับสุสานที่นี่หรือฮวงซุยที่นี่ได้รับการบูรณะอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในวาระครบรอบ สองร้อยสี่สิบ ปีกรุงธนบุรีแล้วก็ได้มีการสร้างอนุสาวรีย์ไว้ด้านหลังของฮวงซุยนี้ด้วยนะครับปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัดสัวเถาซึ่งก็กลายเป็นสิ่งที่น่าสนับสนุนได้ว่าพระบิดาของพระเจ้าตากก็อาจจะมีพื้นเพมาจากที่นี่แล้วก็กลายเป็นหลักฐานที่มีรูปธรรมที่สุดนะครับแล้วก็กลายว่านี่คือท้องถิ่นดั้งเดิมของตระกูลพระเจ้าตากสินนั่นเอง อาจารย์นิธินะครับยังอ้างหลักฐานเอกสารจีนอีกหนึ่งเล่มนะครับก็คือสื่อซื่อเอ๋อเมยจือซีซึ่งให้เบาะแสว่าบิดาของสินเนี่ยน่าจะมีชื่อเดิมว่าต้าหรือตานะครับซึ่งเป็นสมัยอยู่จีนเนี่ยเป็นข้าหบดีแต่ว่าภายหลังในทำมาหาไม่ทำมาหากินแล้วก็จนลงนะครับเกิดกับประกอบกับเกิดภาวะแห้งแล้งในจีนแล้วก็การอดอยากทำให้ผู้คนจำนวนมากอพยพมาที่สยามรวมถึงพ่อของสินด้วยนะครับโดยโดยที่ตาเนี่ยนะครับได้เดินทางมาถึงกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นยุ้งแล้วก็มีฐานะดีขึ้นจากการทำธุรกิจการพนันยุ้งได้ตั้งถิ่นฐานในชุมชนจีนคลองสวนภูซึ่งถูกซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะเมืองกรุงศรีอยุธยาซึ่งก็ตรงกับหลักฐานของไทยที่ได้กล่าวไว้เกี่ยวกับท้องถิ่นที่กำเนิดดั้งเดิมของสมเด็จพระเจ้าตากสินนั่นเอง ประเด็นที่สองครับปมปัญหาต่อมาเกี่ยวกับตัวสมเด็จพระเจ้าตากสินก็คือพระราชมารดาของสมเด็จพระเจ้าตากสินครับซึ่งคนรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะรู้จักชื่อของพระราชมารดาของพระเจ้าตากสินว่านางนกเอี้ยงซึ่งแน่นอนว่าถูกระบุครั้งแรกโดยกสโดยกสรกุหลาบเช่นเดียวกันนะครับในมหามุขมาตยานุกูลว่าด้วยลำดับตระกูลขุนนางไทยทั้งสิ้นในแผ่นดินสยามที่น่าสนใจก็คือว่ากุหลาบเนี่ยได้ระบุว่าพระมารดาของพระเจ้าตากสินนะแซ่โง่ นะครับซึ่งหมายถึงว่าพระมารดาของพระเจ้าตากสินเองก็มีเชื้อสายจีนเช่นเดียวกันและที่สำคัญยังมีพื้นเพหรือท้องถิ่นมาจากบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี อาจารย์นิธิตั้งข้อสังเกตนะครับว่าหลักฐานส่วนมากที่กล่าวถึงพระมารดาเนี่ยยังไม่ค่อยน่าเชื่อถือแต่ว่าธรรมเนียมจีนอย่างหนึ่งนะครับโดยเฉพาะชาวจีนอพยพที่เป็นพ่อค้าเนี่ยมักจะนิยมแต่งงานกับลูกคนจีนมากกว่าลูกคนไทย ทั้งนี้นะครับก็เป็นเพื่อเรื่องของประโยชน์ทางการค้าแต่ว่าพระมารดาของพระเจ้าตากสินเนี่ยนะครับอาจารย์นิธิมองว่าไม่น่าจะเป็นคนจีนรุ่นแรกที่เกิดในไทย หากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหากข้อกล่าวอ้างว่าพระยาเพชรบุรีซึ่งเคยร่วมรบกับพระยาตากสินในสงครามก่อนช่วงที่กรุงก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกนะครับเป็นญาติกับนางนกเอี้ยงจริงตามที่ได้กล่าวอ้างกันเอาไว้ก็นั่นแปลว่าพระมารดาของพระเจ้าตากสินเองก็น่าจะมาจากตระกูลใหญ่โตพอสมควรแล้วก็มีถึงจะได้มีญาติเป็นเจ้าเมืองเนี่ยนะครับส่วนเรื่องแซ่เนี่ยนะครับสรุปแล้วก็ยุติกันลงที่ว่าพระเจ้าตากสินเนี่ยใช้แซ่จีนว่าแซ่แต้ตามสำเนียงแต้จิ๋วซึ่งถ้าออกเสียงตามสำเนียงจีนกลางก็จะได้ว่าแซ่เจิ้งนะครับซึ่งหลักฐานสนับสนุนเรื่องนี้นะครับก็ก็มีหลักฐานสนับสนุนมากมายนะครับโดยเฉพาะยิ่งยิ่งหลักฐานสองชิ้นจากเวียดนามที่ถูกค้นพบโดยสุเจนกันพริตนะครับชิ้นแรกก็คือบันทึกความจริงแห่งราชอาณาจักรด่ายนามหรือว่าพงศาวดารราชวงศ์เหงียนนะครับหรือว่าในภาษาเวียดนามก็คือด่ายนามถึกลุนได้ออกเสียงพระเจ้าตากสินว่าจิงกวกแองนะครับกวกโดยมีข้อความอยู่ตอนหนึ่งนะครับว่ากวกแองเป็นคนจีนแต้จิ๋วแห่งราชวงศ์ชิง บิดาชื่อเอียนเป็นลืองูหรืองูภาษาเวียดนามก็คือคนเก็บภาษีในสยามนะครับบอกว่าบิดาในชื่อเอียนเป็นหลืองูในสยามหรืองูก็คือคนเก็บภาษีนั่นเองหลักฐานชิ้นนี้นะครับเป็นภาพชัดเจนว่าพระบิดาของพระเจ้าตากสินแล้วก็แม้กระทั่งตัวพระองค์เองเนี่ยเป็นชาวจีนเชื้อสายแต้จิ๋วแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามีกำเนิดมาจากที่ไหนนะครับส่วนอีกชิ้นหนึ่งที่กล่าวถึงพระนามของพระองค์ก็คือ บันทึกตระกูลหมักนะครับปรุมประวัติเมืองฮาเตียนเมืองท่าที่มีบทบาททางการเมืองระหว่างรัฐบนพื้นแผ่นดินใหญ่ในอุษาคเนย์นะครับซึ่งอยู่ช่วงรอยต่อระหว่างกรุงศรีอยุธยาและก็กรุงธนบุรีหลักฐานชิ้นนี้นะครับได้ออกเสียงพระเจ้าตากสินว่าจินเติ้ง นะครับ ดังนั้นนะครับในความรับรู้ทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับพระเจ้าตากสินเนี่ยเป็นคนจีนแซ่แต้หรือว่าแซ่เจิ้งในภาษาจีนกลางเอกสารเวียดนามนะครับก็เลยออกเสียงพระนามขององค์ว่าจิงซึ่งมาจากคำว่าเจิ้งในภาษาจีนกลางนั่นเองแม้ว่าภายหลังจะทรงปราบดาภิเษกแล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่าพระเจ้าตากสินก็ยังคงใช้แช่เจิ้งหรือว่าแซ่แต้เหมือนเดิมนะครับเพราะดูได้จากพระราชสารที่ทรงส่งไปยังพระราชสำนักจีนก็ยังคงใช้แซ่เจิ้งอยู่เหมือนเดิมนั่นเอง ประเด็นที่สามเกี่ยวกับวันประสูติครับหลักฐานต่างๆของไทยเนี่ยให้ข้อยุติเรื่องการประสูติของพระเจ้าตากสินว่าตรงกับปี สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีที่สามในรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศส่วนวันพระราชสมภพนะครับอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์นะครับได้ยึดตามหลักเอกสารที่น่าจะเป็นหลักฐานชั้นต้นที่เกี่ยวเนื่องอย่างจดหมายเหตุโหรซึ่งระบุว่าขุนหลวงดับขันในวันที่หกเมษายน สองพัน สามร้อยยี่สิบห้า พระชนมายุเมื่อเสด็จสวรรคตอยู่ที่ สี่สิบแปด ปีกับ สิบห้า วัน เมื่อคำนวณถอยหลังโดยใช้ปฏิทินร้อยปีแล้วนะครับ ก็จะรู้ว่าวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยจะตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอ่อ ขอโทษครับ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ข้อสันนิษฐานนี้นะครับค่อนข้างสอดรับไปกับพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับพันจันทานุมาตรเจิมนั่นเองครับ ส่วนประเด็นที่สี่ที่จะต้องวิเคราะห์กันต่อไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับถิ่นกำเนิดหรือว่าสถานที่พระราชสมภพครับ ซึ่งก็มีข้อสันนิษฐานเรื่องนี้อยู่หลายทางมาก ทฤษฎีแรกครับอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์เนี่ยนะครับได้เสนอว่า ถิ่นกำเนิดของพระเจ้าตากสินเนี่ยน่าจะอยู่ในเขตภาคกลางนะครับหรือไม่ก็ที่อำเภอที่บริเวณบ้านตาก ซึ่งปัจจุบันก็คืออำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับ โดยอ้างหลักฐานค้นคว้าลำดับสกุลเก่าของปรีดาศรีชลาลัยนะครับ ซึ่งข้อสนับสนุนเรื่องนี้มีขึ้นเมื่อกรุงแตกนะครับ พระมารดาของพระเจ้าตากเนี่ยลี้ภัยไปเพชรบุรี ส่วนพระยาตากเนี่ยตีค่ายโพสามต้นและปราบดาภิเษกแล้วก็นำพระราชบรมวงศ์จากลพบุรีเนี่ยมายังกรุงธนบุรี นี่น่าจะเป็นร่องรอยเรื่องถิ่นกำเนิดของพระองค์เนี่ยนะครับว่าน่าจะอยู่ในเขตภาคกลางส่วนกรณีบ้านตากนะครับมีข้อมูลว่ารัชกาลที่สี่เนี่ยเป็นองค์เป็นผู้ที่ตรัสเองนะครับเป็นพูดง่ายๆก็คือรัชกาลที่สี่เนี่ยเป็นผู้ที่ตรัสเองว่าพระเจ้าตากเนี่ยเกิดที่บ้านตากนะครับโดยการที่ทรงตรัสให้กับนายแพทย์มอมอลคอมสมิธซึ่งเป็นนายแพทย์ชาวอังกฤษซึ่งมารับราชการในราชสำนักสนามในเวลานั้นนะครับว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยเกิดที่บ้านตากนอกจากนี้ยังมีข้อมูลในพงศาวดารไทยหลายฉบับนะครับว่าเมื่อกอบกู้กรุงศรีอยุธยาได้แล้วในพระเจ้าตากสินนะครับได้ไปตามพระญาติจากบริเวณหัวเมืองระแหงและก็หัวเมืองบ้านตากมาตั้งเป็นเชื้อพระวงศ์ เรื่องนี้นะครับค่อนข้างเป็นไปได้กับข้อสันนิษฐานของวิลเลียมสกินเนอร์ซึ่งระบุว่าคนจีนไหหลำที่อพยพเข้ามาอยู่ในสยามมักจะบุกเบิกไปทางเหนือของนครศรีนครสวรรค์ส่วนเมืองตากและเชียงใหม่นั้นค่อนข้างดึงดูดคนจีน เมืองตากแล้วก็เมืองเชียงใหม่นะครับค่อนข้างจะเป็นที่ดึงดูดของคนจีนแต้จิ๋ว นะครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นชุมทางคาราวานสินค้าที่เชื่อมต่อกับมณฑลยูนานของจีนพม่าและก็ลาวนั่นเอง ทฤษฎีที่สองนะครับเห็นว่าพระเจ้าตากสินเนี่ยเกิดในกรุงศรีอยุธยาซึ่งผู้ที่เสนอเรื่องนี้ก็คือพิมพ์ประภัยพิสารบุตรนะครับเสนอว่าศิลป์เนี่ยเกิดและเติบโตในชุมชนชาวจีน ริมคลองสวนภูบริเวณนอกเกาะเมืองกรุงศรีอยุธยาด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งถ้าศิลป์เติบโตที่นี่จริงนะครับบรรยากาศที่เด็กชายลูกจีนแซ่แต้คนนี้เห็นก็น่าจะอ้างอิงได้จากร่องรอยการให้การร่องรอยในคำให้การขุนหลวงหาวัดวัดประดู่ทรงธรรม นะครับหรือว่าเอกสารจากหอหลวงนั่นเองนะครับซึ่งได้กล่าวถึงที่ถึงบรรยากาศการค้าขายนอกกรุงศรีอยุธยาไว้นะครับว่าอันหนึ่งเรือระแหงแขวงเมืองตากและเรือหางเหี่ยวเมืองเพชรบูรณ์นายมะบั่นทุกครั่งกำยานเลขหางกุ้งแหลกล่มแหลกน้ำพีใต้หวายไซ น้ำมัน ยางยาสูบ เขาหนัง หน่องา ทรัพย์สิทรัพย์สรรพสินค้าตามเพศ บ้านเพศเมือง มาจากเมืองขายตามแถวปากคลองสวนพลูตลอดหน้าวัดเจ้าพระนางเชิงหนึ่ง บ้านในคลองสวนพลูพวกจีนตั้งเตาต้มสุราเลี้ยงสุกรขายและทำเส้นหมี่แห้งขายหนึ่ง ซึ่งข้อเสนอนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากทีเดียวเพราะว่าเนื่องจากคำให้การของคุณหลวงหาวัดประดู่ทรงธรรมเนี่ยนะครับ แสดงให้ถึงแสดงให้เห็นเครือข่ายการค้านะครับระหว่างชุมชนชาวจีนริมคลองสวนพลูกับเมืองตากได้ค่อนข้างชัดเจน โดยเฉพาะสินค้าประเภทของป่าและว่าสินแร่นะครับองค์ประกอบสำคัญในการทำมาค้าขายในเครือข่ายการค้าขายใหญ่ขนาดนี้ในกรุงศรีอยุธยานั่นก็คือพ่อค้าจีนนั่นเองครับที่ซึ่งจะเป็นผู้ทำการค้าขายนะครับทั้งการขนส่งทางน้ำซึ่งเรารู้จักกันดีอยู่ในหนังสือเรียนตำราเรียนแทบจะทุกระดับแต่ในอีกเส้นทางการค้าหนึ่งซึ่งไม่เคยถูกระบุอยู่ในหนังสือเรียนหรือไม่ปรากฏที่ไหนเลยแต่ว่ามันมีอยู่จริงนั่นก็คือการค้าในแบบกองคาราวานเกวียนหรือการค้าทางบกนั่นเองครับ ซึ่งศิลป์ซึ่งหากว่าศิลป์เนี่ยเติบโตในสภาพแวดล้อมเช่นนี้จริงก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าสภาพแวดล้อมนี้จะบ่มเพาะให้ศิลป์สามารถพูดได้หลายภาษาโดยเฉพาะภาษาจีนในถิ่นต่างๆทั้งแต้จิ๋วฮกเกี้ยนไหหลำอันเป็นภาษาที่ใช้ในการติดต่อค้าขายนะครับเพราะว่าการค้าส่วนใหญ่มันอยู่ในมือของเครือข่ายพ่อค้าชาวจีนซึ่งเป็นผู้อพยพเข้ามาแล้วก็มาตั้ง ตั้งเครือข่ายหรือว่าตั้งภูมิลำเนานะครับอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ถ้าว่าเราก็ยังฟันธงไม่ได้สักทีเดียวนะครับว่าศิลป์เนี่ยจะเกิดและเติบโตที่นี่จริงนะครับเพราะว่าในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับมีผู้เชี่ยวชาญได้ระบุว่าบริเวณริมคลองสวนพลูเนี่ยไม่น่าจะใช่ถิ่นของคนจีนฮกเกี้ยนแต่เป็นถิ่นของคนจีนเอ่อขอโทษครับเอ่อบริเวณริมคลองสวนพลูเนี่ยไม่น่าใช่จะเป็นถิ่นของคนจีนแต้จิ๋วแต่ว่ามันเป็นถิ่นของคนจีนฮกเกี้ยนซึ่งแน่นอนว่าการที่อยู่ๆมีครอบครัวจีนแต้จิ๋วไปอยู่ในบ้านของจีนฮกเกี้ยนเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับซึ่งเมื่อค้นคว้าหลักฐานเกี่ยวกับถิ่นที่อยู่ของพระเจ้าตากลงไปอีกก็จะพบว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือหลักฐานของฝ่ายจีนครับชื่อว่าชื่อสื่อลูซึ่งระบุว่ากันเอิญชื่อเดิมเป็นคนต่ำต้อยในประเทศจีนระหกระเหินไปเดินไปอยู่ดินแดนชายทะเลโพ้นฐานะเป็นข้าทูลละอองพระบาทพระเจ้ากรุงสยาม ซึ่งถ้ายึดถือตามหลักฐานจีนก็จะกลายเป็นว่าพระเจ้าตากสินเกิดที่เมืองจีนครับและไม่ได้ประราชสมภพในเมืองไทยแล้วก็หอบเสื่อผืนหมอนใบเข้ามาสู่กรุงศรีอยุธยาซึ่งแน่นอนว่าหลักฐานชิ้นนี้ก็ตั้งตั้งข้อสงสัยต่อไปว่าแล้วจีนเอาข้อมูลมาจากไหนว่าพระองค์เกิดในประเทศจีนครับ ทีนี้นะครับในหนังสือการเมืองไทยสมัยกรุงธนบุรีนะครับของอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์เนี่ยยังเชื่อว่าหากดูจากการเอาพระทัยใส่ในกิจการพระศาสนาหลังของราชของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับ ก็คาดการณ์ได้ว่าสิงห์เนี่ยน่าจะได้เคยผ่านการบวชเรียนมาแล้วในช่วงเวลาหนึ่งอันหมายความว่าจีนอาจจะพระเจ้าตากสินนะครับทรงเป็นลูกจีนที่ได้รับการเลี้ยงดูในวัฒนธรรมสยามแล้วก็สืบทอดอาชีพค้าขายมาจากบิดา อาจารย์นิธิชี้ประเด็นให้เห็นนะครับว่า พฤติกรรมในภายหลังของพระองค์ที่มีความรอบรู้ในพุทธศาสนาและก็ขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยอยู่ไม่น้อย ถึงกับสามารถพระราชนิพนธ์กลอนบทละครและอุดหนุนการเก็บรวบรวมคัมภีร์สำคัญในพุทธศาสนาทั้งภาษาไทยและภาษาบาลีเนี่ยสอให้เห็นว่าพระองค์เนี่ยได้รับการศึกษาอบรมคล้ายคลึงกับผู้ดีไทยอยู่พอสมควร ศาสตราจารย์สกินเนอร์เองนะครับมองว่าโดยทั่วไปแล้วเด็กที่เกิดจากบิดาซึ่งมีเป็นคนจีนอพยพเนี่ยนะครับมักจะแสดงตนเป็นคนจีนเพราะซึ่งหากพิจารณาในรายของศิลป์แล้วนะครับก็น่าสนใจว่าเหตุใดศิลป์จึงได้รับการดูแลเลี้ยงดูแบบไทยทั้งๆที่เกิดเป็นอยู่ในชุมชนชาวจีนแล้วก็เป็นลูกจีนอพยพ วิเหตุผลเดียวหรือกรณีเดียวที่เป็นไปได้ในกรณีของศิลป์นั่นก็คือบิดาของศิลป์เสียอายุตั้งแต่เสียชีวิตนะครับตั้งแต่ศิลป์อายุยังน้อยเรียกได้ว่าภาระหน้าที่ในการดูแลศิลป์ก็ตกสู่กับมารดาส่วนการรับความเป็นจีนมานะครับก็เป็นเพียงเพื่อการประกอบอาชีพค้าขายซึ่งต้องสืบทอดมาจากบิดานั่นเอง มีหลักฐานชั้นต้นนะครับจำเพาะลงไปอีกนะครับว่าศิลป์เนี่ยมีอาชีพค้าขายเป็นพ่อเป็นข้อเป็นพ่อค้าคาราวานเกวียน หลักฐานชิ้นนั้นก็คือพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับปลีกสองทับกหนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งระบุว่าขณะนั้นยังมีบุตรจีนคลองสวนภูคนหนึ่งขึ้นไปค้าขายอยู่หน้าเมืองตากหลายปี หลักฐานอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็ให้เบาะแสพอสมควรครับว่าพระเจ้าตากสินเนี่ยเคยเป็นพ่อค้า พ่อค้าคาราวานเกวียนมาก่อนนั่นก็คือข้อความซึ่งแทรกมาอยู่ในตอนต้นของพงศาวดารกรุงของพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับพันจันทานุมาตรเจิมนะครับซึ่งกล่าวถึงพระองค์ว่าเดิมชื่อจีนเจิ้งซึ่งเป็นพ่อค้าเกวียนมีความชอบในแผ่นดินได้ไปเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินอยู่ณเมืองตาก ซึ่งนำหลักฐานสองชิ้นนี้มาประกอบกันนะครับกับข้อมูลเส้นทางการค้าซึ่งได้พูดไปแล้วในคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรม หลักฐานต่างชี้มาในทางเดียวกันว่าสินเนี่ยเป็นลูกพ่อค้าจีนซึ่งอยู่ในคลองสวนภูและพ่อเนี่ยเป็นบิดาซึ่งผู้เป็นพ่อเนี่ยครับเป็นพ่อค้าเกวียนมาก่อนไม่ได้หมายไม่ได้มีเอ่อซึ่งนั่นหมายความว่าสินเนี่ยไม่ได้ถวายตัวเข้าเป็นขุนนางหรือแม้กระทั่งการเป็นลูกบุญธรรมของเจ้าพระยาจักรีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับส่วนที่ว่าการได้รับ การที่ พระเจ้าตากจะถวายตัวเป็นขุนนางแล้วก็ไปเป็นเจ้าเมืองตากก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างผิดเพี้ยนไปจากหลักฐานข้อมูลพอสมควรนะครับพิมพ์ประภัยพิสารบุตรนะครับยังได้เสนอใน A History of the Thai Chinese ว่าสิงห์เนี่ยน่าจะเคยคุมกองคาราวานสินค้าเดินผ่านภูมิประเทศในเขตภาคกลางภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกทำให้รู้จักเส้นทางดีและรู้ว่าที่ใดมีชุมชนชาวจีนซึ่งความรู้นี้นะครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการค้าขายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นในกองคาราวานค้าขายของป่ากับเมืองตากนะครับสินค้าใหญ่ริมแม่น้ำปิงซึ่งรวมสินค้านานาชนิดจากพม่าแล้วก็ล้านนาสินค้าเหล่านี้นะครับถูกนำมาซื้อขายที่ตากก่อนจะถูกล่องลงตามแม่น้ำปิงเข้าสู่แม่น้ำเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เข้ามาสู่กรุงศรีอยุธยานั่นเอง พ่อค้าในสถานะพ่อค้ากองคาราวานนะครับทำให้สินเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่ช่องทางที่จะสามารถเข้าสู่ระบบราชการได้นะครับโดยว่าสินเนี่ยน่าจะมีความสัมพันธ์กับพระยาตากสินคนก่อน ขอโทษครับสินเนี่ยน่าจะมีความสัมพันธ์กับพระยาตากคนก่อนนะครับในฐานะเป็นผู้ไปจัดการเรื่องธุรกิจเรื่องการพนันให้กับเจ้าเมืองตากพอเจ้าเมืองตากคนก่อนเสียชีวิตนะครับสินก็เลยเสนอตัวขึ้นเป็นเจ้าเมืองตากแทน ซึ่งข้อสันนิษฐานนี้นะครับมีน้ำหนัก มากพอสมควรนั่นหมายความว่าสินเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในกิจการการค้าเช่นเดียวกับพ่อของเขาซึ่งก็เป็นนายกรซึ่งเป็นนายอากรคุมบ่อนเบี้ยเช่นเดียวกัน นะครับหลักฐานชั้นต้นจำนวนหนึ่งนะครับยังแสดงให้เห็นทักษะทางภาษาของสมเด็จพระเจ้าตากสินด้วย นะฮะเราคาดการณ์ได้ว่าสินเนี่ยน่าจะพูดได้หลายภาษาอย่างน้อยที่สุดก็คือภาษาไทยกับภาษาจีนแต้จิ๋วซึ่งเป็นภาษาท้องถิ่นนะครับยิ่งไปนั้นซึ่งเป็นภาษาเหมือนกับภาษาเขาเรียกว่า ไม่ใช่ภาษาท้องถิ่นสิภาษาภาษาชาติกำเนิดภาษา ดั้งเดิมของตระกูลนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ในจดหมายเหตุรายวันนะครับเมื่อครั้งตีเมืองพุทธไทยมาศหรือว่าเมืองฮาเตียนนะครับได้บอกว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีสามารถพระราชทานพระบรมราโชวาทเป็นภาษายวน นะครับในพงศาวดารเรียกว่าภาษาเวียดให้แก่พระสงฆ์ในฮาเตียนแล้วก็ยังสามารถว่าวลาวได้ด้วยนะครับเพราะว่าทรงเนี่ยสามารถซักไซซักไซถาม ถามพวกลาวนะครับด้วยภาษาลาวภาษาลาวในที่นี้ไม่ใช่ภาษาของประเทศลาวนะครับแต่เป็นภาษาล้านนาหรือภาษาเหนือนั่นเอง อาจารย์นิธินะครับได้ชี้ว่าทักษะด้านภาษาทำนองนี้นะครับไม่ได้มาจากการเป็นบุตรบุญธรรมของเจ้าพระยาจักรีหรือการเข้าเป็นมหาดเล็กในราชสำนักสยามแต่ทักษะเหล่านี้มันเป็นสิ่งจำเป็นสำคัญคนเป็นพ่อค้าครับโดยเฉพาะยิ่งพ่อค้าซึ่งเป็นลูกชาวจีนที่ต้องระเหเร่ร่อนไปในที่กว้างขวางจำนวนมากนะครับเพื่อทำธุรกิจของตัวเองรวมถึงทักษะในการสู้รบก็เป็นทักษะที่พ่อค้าชาวจีนหรือรวมถึงพ่อค้าคาราวานเนี่ยมีความสามารถสูงนึกสภาพนะครับสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ใช่ถนนหนทางสะดวกนะการขึ้นคาราวานก็คือการเอาคนจำนวนมาก เอาของขึ้นเกวียนแล้วก็เดินเท้าไปแล้วก็ต้องเดินผ่านภูเขาผ่านป่าแน่นอนมันต้องมีโจรถ้าคุณไม่มีความสามารถในการป้องกันตัวเลยในการจัดการสู้รบคุณก็จะถูกปล้นเพราะฉะนั้นไอ้ทักษะเนี้ยมันเป็นทักษะที่พ่อค้ากองคาราวานเนี่ยก็สามารถทำได้ เหมือนกันนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องเหมือนกับมีการป้องกันตัวเอง นะครับเพราะว่าจะพูดไปแล้วเท่าที่พูดมานี้นี่ก็คือภูมิหลังของพระยาตากสินก่อนที่จะกลายเป็นพระยาตากแล้วก็เป็นพระเจ้าตากซึ่งผมเชื่อว่านี่คือภูมิหลังที่หลายคนคาดไม่ถึงครับ สำหรับเรื่องราวของพระเจ้าตากสินนะครับนอกจากปรากฏในพงศาวดารไทยแล้วปรากฏว่าเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสินยังปรากฏในพงศาวดารต่างประเทศด้วยโดยเฉพาะพงศาวดารในเขตของประเทศเอเชียหรือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองก็มีการกล่าวถึงพระเจ้าตากสินในหลากหลาย หลักฐานเช่นเดียวกันนะครับ ตัวอย่างเช่น มหาราชวงศาวดารพม่านะครับ ก็ออกเสียงพระเรื่องออกเรียกพระเจ้าตากสินว่าพระยาตากแสน ราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาฉบับพระองค์นพรัตน์นะครับ เรียกสมเด็จพระเจ้าตากสินว่าพระเจ้าตาก บันทึกความจริงแห่งราชจักรไดนาม เรียกพระองค์ว่าจิ่งกวกแอง หรือว่าหนังสือราชอาณาจักรและราษฎรสยามของเซอร์จอห์นเบลริงนะครับ ก็เรียกพระองค์ว่าพระยาตาก ส่วนในในฉบับเอกสารของจีนนะครับ ได้มีการเรียกพระองค์นะครับ ทั้งในภาษาจีนแต้จิ๋วเรียกพระองค์ว่าแต่อวงกง แปลว่ากษัตริย์แซ่แต้ผู้เป็นที่นับถือ และในภาษาจีนกลางนะครับ ยังเรียกพระองค์ว่าเจิ้งกัวอิง หรือว่าแปลว่าวีรบุรุษประเทศนามเจิ้ง แล้วก็เตี่ยนซินตา ซึ่งแปลว่าพ่อสินเมืองตากนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสินนี่เฉพาะในตอนที่หนึ่งนะครับ ยังมีอีกหลายตอน เรียกได้ว่าอย่าลืมติดตามก่อนเลยละกันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมยังทิ้งบอมสุดท้ายไว้ในผมยังทิ้งปัญหาไว้อยู่ตอนหนึ่งซึ่งยังไม่ได้คลี่คลายนั่นก็คือว่า แล้วศิลลูกพ่อค้าชาวจีนไปกลายไปเป็นเจ้าเมืองตาก และกลายมาเป็นพระยาตากสินพระเจ้าตากสินได้อย่างไร ซึ่งก็คือตอนต่อไปซึ่งเราจะต้องติดตามต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับ จากหนังสือหลากหลายเล่ม ซึ่งได้กล่าวไว้นะครับ แล้วก็ข้อมูลจากนักวิชาการอีกหลายต่อหลายท่านนะครับ ที่ได้ดำเนินการทำข้อมูลนี้ไว้อย่างสวยงามนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณสุเจนกันพริตนะครับ จากเจ้าของหนังสือ สองพันสามร้อยสิบ กรุงธนบุรีผงาดนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญในการทำคลิปนี้เลยต้องกราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วย และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อๆไปของสมเด็จพระเจ้าตากสินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ